ทางนี้ค่ะ
ทุกคนยายพิมพ์ ฉัน
หยุด หยุดความคิดแบบนี้เลยนะ แกหัดวางใจคนอื่นซะบ้าง ความดีที่เราทำอ่ะ มันต้องตอบแทนเราสิ
ฉันจะพยายามนะ
ไอที เราควรเชื่อใจยายชนผักแมลงจริงเหรอวะ
นี่ ไอ้ต๋อง คิดเหมือนกันเลยนะ
ก็
พวกเราทุกคนมีทางออกอื่นหรือเปล่าล่ะ
ไม่มี
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องทำตาม ทุกคนก็รู้นี่ว่าผมติดต่อพานโรจน์ไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นก็ตามเข้าไปแล้วกัน
ไปเร็ว ไป
ถอดจิตมาหาข้า มีเรื่องอะไรหรือ
ข้าเบื่อร่างมนุษย์ ข้าอยากจะรู้ว่า เรื่องของพวกมัน ไปถึงไหนแล้ว
ยัง แต่เชื่อข้าเถอะ ว่าอีกไม่นาน อีกไม่นาน พวกมันต้องบินเข้ากองไฟที่ข้าก่อไว้อย่างแน่นอน <laughs> หรือว่ามีเหตุผลอะไร ที่ทำให้วิญญาณอย่างเจ้า ไม่เชื่อในคำพูดของข้า
ย่านตอง ข้าไว้ใจ ข้าเชื่อเจ้า
<laughs>